สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวอิดมาลาอีกคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เข้ามานาไหนเนาะสาวอิดเข้ามาหาคุดจิหล่อ ความหัวก็ คุดจิหล่อแล้วก็ เลาะเบิ่งเข้าเบิ่งน้ำเลยพี่น้อง ความหัวทางหลังนี่ หากะเข้ามาฮอดเนาะ เมื่อยเมื่อยย่างกะ ฮ้อนเหือแตกเบิดละ เถื่อที่สองของปีนี้ เข้ามานาไหน หลังจากดำนาแล้วกะเนาะ ลงมาฮอดเถียงเลย สะอิดบ่ได้เลี้ยงงัวเนาะมื้อนี้ สิมาหาเลาะขุดจิหล่ออยู่หน้าในพี่ละพี่น้อง หกทะเลป่ากะ ปล่อยไว้อยู่นะเนาะงัวก็ให้พ่อเบิ่ง พ่อบ่ได้ไปทางไหนอยู่ในเถียง เป็นจักตอก ขัวจิหล่อ ขุดจิหล่อพี่น้อง โอ้ย น้ำ เลิกแต่แท้จิหล่อก็ได้ อ้าทางนี้ นี่จิหล่อพี่น้อง อุ้ยอุ้ย ตัวใหญ่อยู่เนาะหากยังบ่ทันมีไข่ คันอีกเลยตัวที่สอง ตัวผู้อันนี้เมื่อกี้นี้ได้ตัวแม่บัดนี้ได้ตัวผู้ครัวอยู่ใกล้ๆกัน ขี้เกียจใส่มือ ดีดค่ะตัวเทพี่น้อง อยู่ตะพังห้วยพี่น้องตัวนี้ อึดบ่อนเห็ดคุ้ยคักกิโลก็ได้ ลงมายืนขุดอยู่หลุมพี่น้อง อยู่แถวไหนามันบ่อยากมีกะ ลงมาหาเลาะขุดอยู่ป่าอยู่แคมห้วยพี่แหละ โอ้ ดีดมือ น้ำมันคักอะไรพี่น้อง คนโตนโตนเลย ขุดจีหล่อยากะสิลงมาหาหอยพี่น้อง หอยกี้ กำลังสิไต่ไป หน่วยน้อยๆเนาะ ปะไว้ อยู่ในห้วยพี่น้อง ได้อีกแล้ว นี่ เห็นแต่หอยมันไปเนาะ เป็นหอยไต่ไปนี่ มาหาอยู่หากินพี่น้อง เห็นหยังก็เอาไปเบิด อยู่บางนี้น้ำลึกเนาะ มันอยู่ตามดินทรายพี่น้อง อ่ะ ก็เรียกว่าหอย มีแต่หอยไป จะอยู่ในไสหมากบ่เห็น ได้แต่สองหน่วยหนึ่ง หาใหม่ ย่างเลาะแต่หึงเลยพี่น้อง หาก็ได้ หน่วยที่สาม สี่หน่วย น้ำมันไหลแห้งเนาะเหลียวบ่อยากเห็น หาหน่วยเลยพี่น้อง สองหน่วยป้าไว้อยู่ ถึงพู้นเนาะ เหยียบเอาตามขี้ดิน อยากได้หลายๆเด้ มาเจอหน่วยใหญ่พี่น้อง ก็ไคกว่าหมู่เนาะว่า ก็บ่ใหญ่แฮง กระปู เน่าแล้วตัวนี้ คักแท้ๆพี่น้อง ปักอยู่ในดินทรายเลยเนาะ เข้ามานาในกะมาหาอยู่หากินพี่น้องมื้อนี้ ก็ได้ทั้งหอยได้ทั้งจิหล่อเนาะ มาเถื่อเดียวได้หมดสองอย่าง หาเก็บหอยอยู่แถวห้วยเนาะส่วนจิหลอกะขุดแถวแคมป่านี่แหละ สะอิดกะสิเมื่อแล้วเนาะบาดนี้เที่ยงเลยกะสิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ไว้พบกันใหม่ที่คลิปหน้า สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี